สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชาวบอนไซนะครับ วันนี้ผมจะมา เริ่มสร้าง บอนไซเพมหน้าสองต้น ตอนนี้นะครับ ห่างหายจากการทำคลิปไป นานนะครับ ช่วงโควิด-19 ก็ต้องอยู่บ้านครับอยู่กับต้นไม้ครับ วันนี้ก็มาคัดกิ่งนะครับหลังจากที่ ขุดมาแล้วก็ มาปลูกไว้ในกระถางนะครับ ขนาดจิ๋วๆครับ มาคัดกิ่งกันครับว่า จะสร้างแบบไหนสูงไหนครับ อยากเป็นธรรมชาติไม่ได้จัด สวยงามเท่าได้ครับ อ๋อลืมบอกนะครับว่าตอนนี้เป็นไม้จากของผีนะครับ ผีล่วง ในทีมงานครับแกก็ ไม่ได้ว่าง สร้างต่อครับผมก็เลย แกก็เลยบอกให้ผมไปเอามา สร้างต่อครับ หลายต้นกับ10 กว่าต้น ตอนนี้ผมจะทำเป็น ซีรีส์ครับ เป็นตอนครับ นี่ก็คือซีรีส์ ตอนที่1ครับ EP 1ครับ ก็เริ่ม ผมจะ เริ่ม ขาด ยอดที่ไม่ต้องการนะครับ อย่างเช่น ยอดที่อยู่ โคนนะครับ เพื่อจะให้มัน ส่งขึ้นเหลียงกิ่งข้างบนอย่างได้เต็มที่ครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนครับ ไม้ชุดนี้ก็ขุดมาได้ประมาณ ไม่ถึงเดือน